ศาสตราจารย์ต่อเลยครับ
ครับในประเด็นที่จะบรรจุพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญเนี่ยผมมองไม่เห็นว่าจะเกิดขึ้นช่วงไหน
ครับ
ถ้าตราบใดที่คนพุทธยังเพิกเฉยยังอ่อนแอยังไปหลงคารมนักการเมืองที่ไม่ใช่มีจิตใจที่เป็นพุทธแท้ๆ
ครับ
ครับผมมองไม่เห็นว่าพุทธศาสนาถ้าบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วมันจะสร้างความเสียหายตรงไหน
ไม่มีข้อเสียเลยใช่ไหมฮะ
มันมีตรงไหนอ่ะแล้วพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกข้อไหนที่บอกว่าให้เข็นฆ่าให้ต่อสู้
ครับ
ผมน่ะเป็นนักศึกษาในเรื่องของการศึกษาประวัติศาสตร์ของแต่ละศาสนาเนี่ยจบปรัชญามาเนี่ยเรามองไม่เห็นเลยว่าในคัมภีร์ของศาสนาไหนที่เขียนเรื่องการต่อสู้ผมเห็นแค่เรื่องศาสนาเดียวก็คือเรื่องมุสลิมในคัมภีร์อัลกุรอานที่พูดถึงเรื่องการต่อสู้เอาไว้การเข็นฆ่าการทำลายล้างนะครับแต่ในคัมภีร์หรือหลักคำสอนศาสนาอื่นๆไม่ปรากฏเลย
ครับ
ผมยังสงสัยอยู่ว่านี่คือมันเป็นปรากฏการณ์ของคำสอนในศาสนาอิสลามหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นช่วงหลังๆอย่างที่ผมเรียนกับพระอาจารย์เรียนกับคุณไอมาตลอดว่าหลักคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยข้อบัญญัติของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของภาวะผู้นำเปลี่ยนแปลงได้หมดความคิดหรือแนวความคิดผู้นำอยากจะให้เป็นอย่างไรเขาก็ค่อนข้างที่จะปรับได้เรื่อยๆเป็นความต้องการของนบีมั่งของอัลเลาะห์มั่ง
ครับ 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 ครับ
ได้รับการสื่อสารณวันนี้นบียังสื่อสารกับอัลเลาะห์ได้
ครับ
ว่าต้องการอย่างโน้นอย่างนี้ปรากฏการณ์อย่างนี้มันคืออะไร
ครับผม
ทำไมเปลี่ยนแปลงบ่อยจังแล้วก็ได้รับสารอย่างโน้นอย่างนี้แสดงว่าวันนี้นบียังสื่อสารกับอัลเลาะห์ได้ใช่ไหม
อือฮึ
มันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วนบีอยู่ไหนนบีตายไปตั้งนานแล้วยังสื่อสารยังเอาคำสอนใหม่ๆมาสร้างเป็นความต้องการของพระอัลเลาะห์
ครับ
เป็นความต้องการของนบีโดยคำอ้างของผู้นำของแต่ละประเทศ
อืม
เห็นไหมฮะปาเลสไตน์กับหลายๆประเทศที่ทำสงครามกันเป็นความต้องการของพระอัลเลาะห์ทั้งนั้น เป็นความต้องการของนบีทั้งนั้น
อืม อืมนั่นคือข้ออ้างที่เอามาอ้างเนาะ
ฉะนั้นแล้ว มันแสดงว่าสอนนะ
แล้วสาวกเชื่อได้ยังไงตรงนี้
ก็นี่ไงเพราะเขาเชื่อในสิ่งที่เขามุ่งที่จะทำไงมันถึงเกิดสงครามแสดงว่าหลักคำสอนจริงๆคือต้องเป็นความต้องการอัลเลาะห์ให้ทำแบบนี้เป็นการต้องการสรุปก็คือต้องการให้ฆ่ากันเลย
อื มครับครับ ครับ ครับ
เนี่ยฉะนั้นนะผมต้องบอกว่าในการบัญญัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยจริงแล้วในสมัยที่จอมพลป.ประกาศชัดเจนแต่ไม่เคยบัญเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
พอตอนหลังๆลบแล้วก็ไม่ได้เขียนบรรจุไว้ถามว่ายกเลิกเพิกถอนหรือเปล่าก็ไม่ได้ยกเลิกเพียงแต่ไม่ได้เขียนไว้
ครับ
กฎหมายใดที่เขียนแล้วประกาศแล้วแต่ยังไม่มียกเลิกไม่มีการยกเลิกก็ถือว่ายังคงอยู่
ครับ
แต่พฤตินัยหรือการเขียนรัฐธรรมนูญหลังๆมาไม่เขียนปรากฏไว้เขียนใช้คำว่าแค่คนส่วนใหญ่นับถือ
ครับ
ก็เลี่ยงๆข้างๆคูๆไปนะครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ครับท่านผู้ชมที่คิดว่าเนื้อหาสาระที่พูดกันในวันนี้มีเหตุผลมีประโยชน์ช่วยนำความคิดเหล่านี้ไปบอกเพื่อนรอบข้างนะครับให้เห็นว่าสิ่งที่บังเปรมล้มเจ้านะครับบิ๊กบังและเครือข่ายทั้งหมดกำลังทำเนี่ยมันเข้าข่ายไหมครับในการที่เรียกว่ากบฏนะครับแล้วนอกจากบังเปรมล้มเจ้าจะเป็นกบฏแล้วเครือข่ายบริวารรอบๆลูกป๋าทั้งหลายซึ่งเป็นมุสลิม 11-12 คนที่ผมได้เอ่ยกันมาตลอดเนี่ยมีส่วนรับรู้มีส่วนรู้เห็นมีการสืบทอดรับอุดมการณ์เพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศไทยเป็นอิสลามหรือไม่ก็ฝากให้ท่านผู้ชมช่วยคิดและพิจารณาแต่คำพูดของบิ๊กบังที่บอกว่าตายก็บอกไม่ได้ว่าใครสั่งปฏิวัติเนี่ยเราก็ได้ชำแหละให้เห็นชัดเจนนะครับว่าการพูดแบบนี้การเข้ามาเป็นผบ.ทบ.การที่เข้าไปปลุกในหลวงมันบ่งบอกอะไรให้คนไทยณวันนี้ได้รับรู้แล้วและสิ่งสำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านายกทักษิณท่านได้พิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่ท่านโดนกระทำในวันนั้นวันนี้ประชาชนเริ่มตาสว่างทุกภาคส่วนนะครับ คนที่เคยออกไปไล่ทั้งพันธมิตรกปปส.จำนวนมากก็เริ่มสำนึกว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนทำลายชาติบ้านเมืองและทั้งหลายทั้งแหล่ตั้งแต่ยุคพันธมิตรยุคกปปส.มาจนถึงยุคเด็กราษฎรเนี่ยผมก็ยืนยันได้เลยว่าตกเป็นเหยื่อของกบฏมุสลิมซึ่งชักใยอยู่เบื้องหลัง